แดง ต้นไหนมันกินแซ่บอ่ะ ไปดิ ต้นไหนมันแซ่บมะละกอ ไอ้แดง ตรงต้นนี้แน่นอนเลย อ๋อเนี่ย พอมีไม้สอย วางอยู่ ลูกเดียวก็พอแล้ว ขอมะละกอเด้อ อึ๊บ นี่ หนึ่งลูก มันเป็นเคี้ยมันหัวควายนะมันบอก มันคือเขาควาย
อืม นี่ อันนี้มันเหลือข้างเดียวมันเป็นควายตู้
เออ ควายตูมีข้างเดียวเดียว
เออ
หมดเลยยัง
ควายดอน
ถ้าควายดอนเนี่ย
เป็นหรอวะ
นี่มันอยู่เนี่ยเนี่ยมึงมึงเบิ่งเคี้ยมันเนี่ย
ไม่ฝักอะ
มันมีฝักบ่ล่ะ
มัวเอาหันไหนกับพี่มี นี่นึงเนาะ
เนื้อเนี่ยตรงมืองั้นบ่ต้องไล่ผมนะ มันอ่อนบ่
นอนดูผักง่ายกว่า
เออ
คนเขาแฟดดิ
บาส เขาแฟดดิ ว่ามันคือเหนียวล่ะว่ามันอ่อน
หักแต่มันอ่อนเหรออันนี้
นี่
อันนี้เขาบลัก
ว่า จ้างมันเถอะถ้าเขาบ่รัก
อืม อันนี้เขาบแค
เอออย่างเงี้ยเขาบ่แค่เนี่ยอ่อนดี
อันนี้เขาบสนใจ
โอ้มันจะเข้าเหรอ
เออ
บ่โง่จังเลยตีบ่เนี่ย
หักเลย
เข้าไล่ไปเนี่ย
อันนี้รักเขาข้างเดียว
อ่า มีรักเข้าข้างเดียวอีก
เออ มันมีมันมีเขาข้างเดียวเนาะว่าเท่าไหร่ อืม นี่เขาอาจดีมีใจก็ได้
โอ้ เหนียวปานนี้มีใจเด้งเด้
ห่าง ตัวห่างขนาดแตกพุ่มเล่นอยู่เลย
อืมบ่เรียนแล้วเอาเสี่ยวในหุ่มหัวไป เบิดยัง
ไม่ใช่
เขาอาทิจัก
เป็นละ
อืม เขาในหมดใจแล้วปันเนี้ย
อืมอันนี้บูมีนี่เลยให้เขาแล้ว
ไปนั่นนะ
เดี๋ยวนี่เขากัน นี่นี่นี่
นี่อีกเขาหนึ่ง
เขาอาจเขาเขาอาจได้กันแล้ว
โอ้เขามีอะไรกันแล้วนี่เนาะ
เออ
ออนเว้ย นี่เนี่ยวงโลกๆนี่เนี่ยเข้าไปวงโลกๆเนี่ยครับมันคือเข้าของนู้นละทีแรก เนี่ย
นั่นนก
มันเขียว เออทางเป็นเปลี่ยนมีบ่ไปเว้ย
มันขึ้นนะเพราะมันทำให้เราเข้มแข็งดีเมื่อความลำบาก
บ่
เพราะความลำบากจะทำให้เราเข้มแข็ง
มันบ่ม่วนคือลำซิ่งหรอกเว้ย
โอ้
เออเอาเส้นยาววะเนี่ย เส้นยาววะเนี่ย นะปลาเนี่ย ได้ปลาก็เอาปลาเนี่ย เฮ้ยมันได้มวกมาแต่เดียว
ใช่
ก็ มันก็ยังม้วนปลามานำเขาอีกเด้ โอ้มันคุยกับเด็ก มีแล้วไงบ่เนี่ย เสียกแห่เนี่ย ปาล์มจนไปแล้ว
มาเต้นกันหน่อยมามา
น่า เป็นกำลังใจให้ มันทอดแห่เป็นบ่
บ่ ยังไงล่ะ
มันแปลซื้อน้ำมันก้อนทีเล็กอ่ะ เอาเขียนเทิดพอคูณฮ้อน พอคุณลุนช่อง
อ้าว
บานมโนกว่า
พัน พันนะ เอามาพัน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  ลอง พันนี้ไง
<laughs> ตมอกับบอกใส่เสียกไว้นะกูรู้แล้ว
เอ้าได้สิ ได้สิ
เฮ้ย เออได้เว้ย
อ้าวได้เว้ย
โอ้ตัวน้อยนึงปล่อยปล่อย
ตัวตัวนั้นได้อยู่
ตัวน้อยนึง